ทำไมมาช้ารอนานแล้วนะ แล้วไปกันเถอะคือเรียนสาย
เฮ้ยกินมานั่งเฉยนี่มา
อะไรวะ
โอ้โหเดินอยู่ได้โอ้โหนั่งมั่ง
มึงหญิงหน้ามองไม่เยอะดูดิ
นี่ก็มีเนี่ย
เหี้ยเรื่องสอบอะไรวะเนี่ย
เออไปบ้านต่อบ้านต่อ
ไปไม่ได้หรอกไปเด็กก่อน
อะไรวะไปไม่ได้อะไรของมึงเนี่ย
แฟนเธอน่ะห่วงบ้างเลยติวบ้างไม่ว่างยังไงกูก็ไม่ว่าง
อะไรโอ้โห
ไปไปไปไหม
ไม่ไปครับเตะบอลครับ เตะบอลครับ
แก๊งนี้แม่งคู่เลยนี่หว่าเนี่ยผมว่าทำไมแม่ง
สวย
โอ้โหแต่แบนนะ แบนนะแบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแค่นี้
อ่าแล้วแต่ละกัน
สอบทำไมไอ้เหี้ยเล่นบอลดิ
เหี้ยมึงโง่
เล่นบอลได้เหนื่อยไอ้เหี้ยสอบได้เหี้ยอะไรอ่ะ
เออ เอาไก่ดิงั้นออกอยู่ดีนะ กระเป๋าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากเป็นไงไป มึงก็เป็นดิ มือสองอยู่อะไรอ่ะโอ้โหมือสอง มือสองของเก่าดิ
จะกัดกูทำไม
นานแล้วนานแล้วครับผม มา
เอ๊โทรศัพท์มา
อะไรนะ
โทรศัพท์มา
ต่อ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 
ฮัลโหล อะไรนะ ใช่เหรอ เออเดี๋ยวรีบไป
ขอโทษนะคะใครเป็นญาติผู้ป่วย
ตอนนี้อาการของผู้ป่วยกำลังแย่ลงเรื่อยๆนะครับ ต้องได้รับการเปลี่ยนหัวใจโดยด่วน แต่ในขณะนี้ทางโรงพยาบาลของเราไม่มีผู้ใด บริจาคหัวใจเข้ามาเลย ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ปล่อยให้มันไหลลงมาอย่าเก็บไว้ จงร้องไป ให้มันจำว่าเคยช้ำใจเท่าไร ให้น้ำตา เตือนหัวใจ ไม่มีใคร แต่อย่างน้อยมีน้ำตาคอยปลอบใจ
เฮ้ยแม่งช่วงนี้หายไปไหนมาวะเรียนไม่เข้าเฮียใกล้สอบแล้วเว้ย
มึงจะผ่านไหมวะ
ช่วงนี้แม่ง เดินหาว่ะ
ปัญหาอะไรของมึงวะมีอะไรก็ปรึกษาพวกกูได้พวกกูเพื่อนมึง
เรื่องแนนอะดิ
ทำไมวะแนนเป็นอะไรวะ
แนนโรคหัวใจ ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล
แล้วมึงจะเอาไงวะ
ไม่รู้เลยว่ะ
ไอ้เหี้ยนั่งอยู่เฉยๆเป็นเหรอ
ตอนเนี้ยต้อง แนนต้องยังไงอะ ต้องได้รับการผ่าผ่าตัดหัวใจด่วนเลยว่ะ
ลองเข้าไป search ในเน็ตดูดิ ที่เมืองนอกอ่ะผ่าตัดเรื่องเรื่องหัวใจอ่ะ
ก็ลองโทรไปถามอะไรเขาหมดแล้ว เขาบอกว่า หัวใจตอนนี้มันไม่มีเลยไม่รู้ทำไงดี
แล้วมึงเอาไงต่อไปวะ
ไม่รู้เลยว่ะ
แหมเอ ถ้ามึงรักเขาจริงอ่ะทำไมมึงไม่เอาหัวใจให้เขาไปอ่ะ
เฮ้ยเฟิร์นทำไมมึงพูดงี้วะ
เฮ้ยเกินไปผู้หญิงใจเย็น
ศาสตร์เมียกู
ไม่รู้ว่ะ
ไม่ต้องเครียดเว้ย เดี๋ยวมันก็มีทางออก
ค่อยๆคิด
เอรักแนนนะ เหรอ กิจเหรอ กูโจนะเว้ย เออกิจกูมีเรื่องอยากจะวานมึงหน่อยว่ะ กูฝากมึงดูแลแนนแทนกูด้วยนะ
ถ้าหากเพียงได้รู้ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คงทำได้ดีกว่าแค่พูดทักทาย แต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน
กิดหยุดก่อน
หืม
เอไปไหน ทำไมเอไม่มาหาแนน
เออ วันนั้นก็จะรู้เองแหละ อืมอร่อยไหม
อืม
เอากุ้งไหมแนน อืมนะ โอเคไหม คือทุกอย่างที่แนนอยากรู้อะ
แนน ถ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้ มันคงหมายความว่า เอคงไม่ได้อยู่กับแนนแล้ว ไม่มีใครคอยดูแล ไม่มีใครคอยตามใจแนนแล้วนะ ต่อไปนี้แนนต้องดูแลตัวเองดีๆนะ แต่แนนไม่ต้องเสียใจ ถึงตัวเอจะไม่ได้อยู่ข้างแนน แต่ใจของเอจะอยู่กับแนนตลอดไป
คือฉัน อยากกอดเธอนั้นๆนานๆในวันที่เสียเธอไป
Action.
ตอนนี้อาการของผู้ป่วยกำลังแย่ลงเรื่อยๆนะครับ
Action.
ตอนนี้อาการของผู้ป่วยกำลังแย่ลงเรื่อยๆนะครับ
เชี่ยแม่งช่วงนี้มึงหายไปไหนมาวะเฮียแม่งเรียนก็ไม่ได้เข้าเฮียใกล้สอบแล้วนะเว้ย
เอา